สรุป ETF ทั้ง 13 ตัวในตลาดหุ้นไทยแบบเข้าใจง่ายๆ ETF นั้นนะคะคือกองทุนรวมประเภทหนึ่งค่ะที่มีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกับหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยแหละค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีนโยบายการลงทุนนะคะที่อ้างอิงผลตอบแทนจากดัชนีหรือว่าสินทรัพย์อ้างอิงเช่นดัชนี SET50 ดัชนี MSCI หุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมธนาคารหรือแม้แต่ราคาของทองคำโดยในตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะคะก็มี ETF ให้เลือกลงทุนอยู่ 13 ตัวค่ะ คำถามก็คือเราจะเลือกลงทุนใน ETF อย่างไรและในตลาดหุ้นไทยมี ETF อะไรบ้างที่ให้เราลงทุนได้ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟังสนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆลองใช้ Blockdit จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ETF ก็คือกองทุนรวมประเภทหนึ่งค่ะแต่สิ่งที่แตกต่างจากกองทุนรวมทั่วไปนะคะคือการลงทุนใน ETF นั้นจะมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่าค่อนข้างมากและสามารถซื้อขายได้แบบ Real Time ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกับหุ้นตัวหนึ่งไม่จำเป็นต้องรอราคาปิดสิ้นวันเหมือนกับการซื้อขายกองทุนรวมทั่วไปแล้วในตลาดหุ้นไทยตอนนี้มี ETF อะไรกันบ้างเรามาทำความรู้จัก ETF ทั้ง 13 ตัวที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยกันค่ะตัวที่ 1 TDEX เป็น ETF ที่อ้างอิงผลตอบแทนของดัชนี SET50 หรือก็คือบริษัทขนาดใหญ่ที่มีสภาพคล่องในการซื้อขายสูง 50 อันดับแรกของตลาดหุ้นไทย ตัวที่ 2 คือ BSET100 เป็น ETF อ้างอิงผลตอบแทนของดัชนี SET100 หรือก็คือบริษัทขนาดใหญ่ที่มีสภาพคล่องในการซื้อขายสูง 100 อันดับแรกของตลาดหุ้นไทย ตัวที่ 3 คือ BMSCITH เป็น ETF ที่ลงทุนในหุ้นที่มีส่วนประกอบของดัชนี MSCI Thailand Ex Foreign Board Index พูดง่ายๆก็คือลงทุนหุ้นไทยตามมุมมองของนักลงทุนต่างชาติ ส่วนตัวที่ 4 ก็คือ BMSCG ซึ่งเป็น ETF ที่เน้นลงทุนในกลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีศักยภาพเติบโตที่น่าสนใจในตลาดหุ้นไทย ตัวอย่างหุ้นที่ ETF นี้เข้าไปลงทุนนะคะก็อย่างเช่นบริษัท
สตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่ง จำกัด มหาชน หรือ SPRC
หรือจะเป็นบริษัทราชธานีลีสซิ่งจำกัดมหาชนหรือว่าธานี และก็บริษัทห้องเย็นเอเชียนซีฟู้ดจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้นเอเชียนนั่นเอง ตัวที่ 5 คือ 1DIV เป็น ETF ที่อ้างอิงผลตอบแทนของดัชนี Set High Dividend 30 Total Return หรือ SET HD ซึ่งเป็นกลุ่มหุ้นที่มีมูลค่าและสภาพคล่องสูง รวมถึงมีปันผลสูงต่อเนื่อง ซึ่งเหมาะสำหรับสายปันผล ตัวที่ 6 คือ EBANK ค่ะ เป็น ETF ที่เน้นลงทุนในหุ้นสามัญของกลุ่มอุตสาหกรรมธนาคารในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นหุ้น SCB KBank BBL B ธนาคารกรุงศรีหรือว่า KTB ก็ลงทุนได้ผ่าน ETF ตัวนี้ ส่วนตัวที่ 7 และ 8 นะคะก็คือ Energy ENGY และ ENY ค่ะ 2 ตัวนี้นะคะจะมีแนวนโยบายการลงทุนที่คล้ายๆกัน ก็คืออ้างอิงผลตอบแทนจากหุ้นในกลุ่มพลังงานและสาธารณูปโภคในประเทศไทย อย่างเช่น ปตท GULF หรือว่า EA ค่ะ ตัวที่ 9 China เป็น ETF ที่อ้างอิงกับดัชนี CSI 300 ซึ่งดัชนีที่ว่านี้นะคะถูกมองว่าเป็นดัชนีหุ้นชั้นดีของจีน ประกอบไปด้วยหุ้นใหญ่ 300 ตัวแรกในตลาดหุ้นจีนบนแผ่นดินใหญ่ ตัวที่ 10 UHERO เป็น ETF ที่เน้นการลงทุนในอุตสาหกรรมเกมและ Esports อย่างเช่น Roblox แพลตฟอร์ม Community Game Activision Blizzard ค่ายเกมชื่อดังสัญชาติอเมริกัน Nintendo บริษัทเกมสัญชาติญี่ปุ่น ส่วนตัวที่ 11 คือ UBot เป็น ETF ที่เน้นลงทุนในอุตสาหกรรมหุ่นยนต์อัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ตัวที่ 12 GLD เป็น ETF ที่ลงทุนในกองทุน SPDR Gold Trust ที่สร้างผลตอบแทนอ้างอิงราคาทองคำแท่ง 99.5% ในตลาดหลักทรัพย์ลอนดอน และตัวที่ 13 ก็คือ ABFTH ลงทุนในตราสารหนี้ที่รัฐบาลไทยเป็นผู้ค้ำประกัน รวมถึงตราสารหนี้เอกชนหรือสถาบันการเงิน คำถามต่อมาก็คือแล้วเราจะสามารถเลือกลงทุนใน ETF เหล่านี้ได้อย่างไรนะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถลงทุนใน ETF ได้อย่างง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆ เพียงแค่เรานั้นมีบัญชีลงทุนในหุ้นนะคะที่เปิดกับโบรกเกอร์หรือว่าบริษัทหลักทรัพย์ เราก็สามารถเลือกลงทุนใน ETF ได้เหมือนกับการซื้อหุ้นตัวหนึ่งในตลาดหุ้นไทยเลยค่ะ ซึ่งหนึ่งในช่องทางที่นิยมกันมากที่สุดตอนนี้ก็คือแอปพลิเคชัน Streaming นะคะ เพราะว่าสามารถเลือกซื้อและก็ดูข้อมูลแบบ Real Time ได้จากทั้งคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่แท็บเล็ต และสำหรับใครที่อยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ETF นี้ก็สามารถเข้าไปศึกษาต่อได้เลยที่ Website www.setinvestnow.com/th/ETF ค่ะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย